ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ศาลคดีทุจริตรับไต่สวนมูลฟ้องคดี นารี ตัณฑเสถียร อดีตอสสผิดมะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ศาลอาญาคดีทุจริตรับไต่สวนมูลฟ้องคดี นารี ตัณฑเสถียร อดีตอสสละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตั้งคณะทำงานตรวจสอบดุลพินิจ สิงห์ชัย อดีตอสสย้อนหลังไม่ชอบชี้พฤติการครบองค์ประกอบความผิดแล้ว นารี ตัณฑเสถียรมันผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อไม่นานมานี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอ่านคำสั่งศาลอุทธรณ์แผนกคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบที่พิพากษาให้ศาลชั้นต้นดำเนินการรับไต่สวนมูลฟ้องนางสาวนารี ตัณฑเสถียรอดีตอัยการสูงสุดคนที่ สิบเจ็ด ในความผิดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด สำหรับคดีดังกล่าวเป็นคดีอาญาหมายเลขดำที่อทสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นายสิงห์ชัย ทนินซ้อนอดีตอัยการสูงสุดยื่นฟ้องนางสาวนารี ตัณฑเสถียรอดีตอัยการสูงสุดนายศักดา ช่วงรังษีอดีตรองอัยการสูงสุดหัวหน้าคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องบริษัท ซี พี เค กับพวกบุกรุกยึดครองหรือทำประโยชน์ในอุทยานแห่งชาติในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสอง ในความผิดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด โจทก์ฟ้องว่าโจทก์เคยดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดวาระการดำรงตำแหน่ง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำเลยที่หนึ่งเคยดำรงตำแหน่งรองอัยการสูงสุดและพ้นวาระการดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจำเลยที่สองเคยดำรงตำแหน่งรองอัยการสูงสุดลำดับอาวุโสที่สี่ จำเลยที่หนึ่งมีสาเหตุโกรธเคืองอันเนื่องมาจากความขัดแย้งในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการอัยการตามวาระการประชุมกลั่นกรองรายชื่อพนักงานอัยการที่ได้รับการพิจารณาโยกย้ายประชุมโต๊ะเล็กก่อนนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการอัยการประชุมโต๊ะใหญ่จำเลยที่หนึ่งซึ่งจะขึ้นดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดต่อจากโจทก์เข้าร่วมประชุมด้วยจำเลยที่หนึ่งเสนอรายชื่อข้าราชการอัยการที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหลายรายมีความสนิทสนมและพยายามโน้มน้าวให้กรรมการอัยการคนอื่นคล้อยตามแต่โจทก์คัดค้านเนื่องจากไม่เป็นไปตามลำดับอาวุโส จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นว่าที่อัยการสูงสุดสูญเสียความน่าเชื่อถือและไม่พอใจหลังจากที่โจทก์พ้นวาระการดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดจำเลยที่หนึ่งซึ่งมีสาเหตุโกรธเคืองดังกล่าวได้ออกคำสั่งให้โจทก์ดำรงตำแหน่งอัยการอาวุโสประจำสำนักอัยการสูงสุดเท่านั้นไม่ได้แต่งตั้งให้โจทก์เป็นที่ปรึกษาอัยการสูงสุดตามมติคณะกรรมการอัยการแต่อย่างใด ส่วนจำเลยที่สองไม่พอใจในตัวโจทก์แต่เดิมเนื่องจากขณะโจทก์ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดได้มีผู้ร้องเรียนส่งบัตรสนเท่ห์มายังประธานคณะกรรมการอัยการผู้ร้องเรียนกล่าวหาจำเลยที่สองว่าในขณะที่ดำรงตำแหน่งอธิบดีอัยการสำนักคดีครองภูเก็ตและขณะดำรงตำแหน่งอธิบดีอัยการสำนักคดีอาญาตลิ่งชันจำเลยที่สองไม่อุทิศเวลาของตนให้แก่ทางราชการและทิ้งหน้าที่อันเป็นการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา หกสิบหก โจทก์ได้แต่งตั้งนายสผู้ตรวจการอัยการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นช่วงที่มีการพิจารณาแต่งตั้งตำแหน่งรองอัยการสูงสุดจำเลยที่สองอยู่ในลำดับอาวุโสที่ได้รับการแต่งตั้งแต่เนื่องจากจำเลยที่สองมีเรื่องถูกร้องเรียนและสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นทำให้การนำเสนอชื่อจำเลยที่สองเพื่อปลดเกล้าดำรงตำแหน่งเป็นรองอัยการสูงสุดเป็นไปโดยล่าช้าอันเป็นเหตุให้จำเลยที่สองไม่พอใจและโกรธเคืองโจทก์ เมื่อจำเลยที่หนึ่งขึ้นดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดได้ออกคำสั่งสำนักงานอัยการสูงสุดที่ สี่สองศูนย์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีข่าวสารและเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาที่อยู่ในความสนใจของประชาชนและอาจมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานอัยการสูงสุดโดยตั้งคณะทำงานห้าคณะมีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและการสั่งคดีของพนักงานอัยการเกี่ยวข้องกับคดีที่แต่ละคณะได้รับมอบหมาย โดยคณะที่สอง สามและห้าเป็นคดีที่โจทก์ได้ชี้ขาดความเห็นแย้งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าและมาตราหนึ่งสี่ห้า หนึ่งส่วนคณะที่สี่เป็นคดีที่โจทก์มีคำสั่งกรณีความผิดที่ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรายี่สิบ คดีทั้งสี่คดีที่โจทก์มีคำสั่งและชี้ขาด ความเห็นแย้งดังกล่าวเป็นคดีที่ผ่านการพิจารณาของพนักงานอัยการที่รับผิดชอบพิจารณาและสรุปความเป็นเสนอตามระดับชั้นจนถึงชั้นที่โจทก์มีคำสั่งตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเพื่อมีคำสั่งและชี้ขาดไม่ฟ้อง การที่จำเลยที่หนึ่งอ้างอำนาจหน้าที่ตามความในมาตราสิบเก้าและยี่สิบเจ็ดแห่งพระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการในการออกคำสั่งสำนักงานอัยการสูงสุดทั้งที่บทบัญญัติดังกล่าวเป็นอำนาจในการบริหารงานคดีทั่วไปหากจำเลยที่หนึ่งประสงค์ให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการ